ดคลิปมา ผมก็งงว่ามันเล่นยังไง ผมเลยอ่านดูว่ากด speed มันเป็นอย่างนี้มันให้วิ่ง แล้วผมเพื่อการศึกษามาที่ดี ผมเลยรู้ว่าการเอา Stand มันอยู่ที่ไหน ตามจริงผมก็ไม่ได้เพิ่งเล่นหรอกนะเก่าผมก็เล่นแล้ว ฮ่าฮ่า แต่ก็ช่างเถอะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน map โจโจ้วันนี้เราจะทำให้ดีกัน อืม นี่อะไรเนี่ย ว้าว นี่มัน นี่ผมยังไม่มี Stand นี่ นี่โคตรแรงทุกคน นี่ จากนั้นด้วยความรอผมก็รอไปเรื่อยๆ ผมก็เห็นร้านอะไรแปลกๆ ผมก็ลองเข้าไปดู ที่บอกว่าลองยิงขู่เขาไปดูผมเลยกดแย่เขาก็เลยหลอกขายอะไรให้ผมผมเลยกดซื้อไปดู ผมว่าผมซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้ใช่ไหม ตังค์ผมไม่พอไงล่ะ ฮ่าฮ่า ตังค์ไม่พอ หนู แกมันหนู แกต้องออกไป แกต้องไปฝึกซะหนู นี่ ซึ่งผมก็เห็นปกนี้ แม่งโคตรเท่ Stand ตัวนี้ รับรองผมต้องเอามันมาให้ได้โปรดรอผมแป๊บหนึ่ง ผมต้องเอามาให้ได้แน่นอน เราก็เลยวิ่งขึ้นเขาขึ้นไปดู เพื่อเป็นการน้อยใจทำไมผมถึงไม่มี Stand อย่างนั้น ผมก็เลยวิ่งขึ้นเขาหนีขึ้นไปบนเขา ผมก็เจอกับบั๊กปัญหา ซึ่งผมเจอบั๊กนี้บ่อยมาก ก็มีอยู่ โอ้ยเพลง เดี๋ยวดูนี่ปิดเพลงไงวะ ปิดเพลงไง ปิดเพลงแป๊บ นี่ ผมก็ทำการปิดเพลงที่เรียบร้อยแล้ว ผมถ้าปิดเพลงอันนั้นมันก็จะไม่ได้ยินนะ ปิดเสียงเพลงไงวะ ไหนว่าเพลง นี่มันกราฟิก เดี๋ยวผมทุกคนต้องทนฟังไปครับผมนะครับ ผมจะพยายามตัดมันออกให้ได้มากที่สุด ผมมีปัญหากับเพลง ใช่แล้ว โอ้ นั่นคืออะไรน่ะ ผมเจออุกกาบาตงั้นเหรอ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร ผมก็เลยกระโดดข้ามไปดู ผมก็เลยกดเข้าไปดู จากนั้นผมก็เจอแอโร่ ผมก็เลยกด ผมก็เลยกดไปที่หน้าจอ ปรากฏว่ามันปักเข้าที่หัวใจของผม ตอนนี้ผมเจ็บมาก อ้อ ผมเจ็บแทบเย็นตาย สุดท้ายผมก็ได้ Stand มา ใช่เหรอ นี่นี่เป็น Stand อะไรเนี่ย นี่ผมลองกดใช้ดู ปรากฏว่ามันหยุดเวลา
そして時は動き
Stand ที่มันคุ้นๆนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือ Stand อะไร มันคุ้นๆนะ ใช่แล้วพอผมได้ Stand มาสิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไรนะทุกคนรู้ทุกคนควรไม่รู้หรอกเพราะผมคือต้องมาลอง damage นี่จากนั้นผมก็มาลอง damage กับพวกมอนพวกนี้ อะไรน่ะเมื่อกี้ไม่ปล่อยแล้วไป เมื่อกี้ไม่ปล่อยอะไรออกไปน่ะ
お前の欲しいものは
เสียงอะไรเนี่ยปุ๊บ นี่จากนั้นผมก็เลยลองใช้ skill ไปเรื่อยๆผมก็ลองใช้ skill ไปเรื่อย เฮ้ยมันเรียก Stand มานี่ โคตรเท่ บอกเลยโคตรแจ๋วแจ๋วมากผมลองใช้ skill หยุดเวลา โอ้บอกเลย Stand นี้โคตรแจ๋ว วู้จากนั้นผมก็มีเวลาทำอะไรได้ไม่นานผมก็ต้องไปหาอะไรทำ จริงผมก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเกมนี้หรอกนะเพราะรหัสหลักผมก็ไม่ค่อยเล่นมาก อู้แล้วทีนี้เรามาทำยี่สิบสี่ชั่วโมงในแมปนี้ แหวกแนวมาก นี่ซึ่งผมหาอุกกาบาตเจอแล้วแล้วผมก็ต้องหานี้ ซึ่งตรงนี้มันมีมันไม่มีอะไรเลย ในนี้มันไม่มีอะไรเลยทุกคน ชิหลงทางแล้วสิเรา ต้องเดินกลับที่แล้วล่ะ หลงทางแล้วสิเรา เสียนั้นด้วยความโง่ของผมผมเลยเดินกลับไปที่ ภูเขาลูกใหญ่ๆนั้น ดีผมเลยกระโดดขึ้นไป ใช่แล้วเบคอนของผมผมเก่งเกินผมก็เลยขึ้นไปได้ นี่แน่นี่แน่ไม่มีใครขัดขวางผมได้ ไม่ได้ผมก็ขึ้นมาจนได้ด้วยความโหดและเก่งของผมผมเลยขึ้นมาได้ไงล่ะ ฮ่าฮ่าไม่ต้องชมผมหรอกผมเก่งอยู่แล้ว ว่าแต่ Stand มันเกิดตรงไหน นี่ไง ปุ๊บ ได้มาแล้วผมผมได้ Stand มาใหม่ผมก็ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมผมเลยต้องเอา Stand ตัวนี้ไปเก็บนะฮะ รออะไรล่ะครับ ซึ่งคนอยากลองอย่างผมจะมีเหรอที่ไม่เก็บ Stand เพื่อจะลอง Stand ใหม่ ฮะนี่ผมเลยเก็บชาโดดีโอเข้าไป แล้ว ปักเวือก แล้วให้ผมตายอีกครั้ง รอบนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย Stand อะไรอ่ะ เฮ้ย ผมไม่รู้จัก Stand นี้ นี่เราก็ Stand นี้ อย่างแรกที่เราต้องทำคืออะไรล่ะ ลอง damage
おいおい。
ไอ้อู้ อย่า ผมก็ลองต่อยเข้าไปดู ฟุบ
キラークイーンはお前の瞳の中に入っている。
อันนี้แค่เก็บ Stand เหรอ อันนี้ล่ะ
だいさんの爆弾。
ว้าว หยุดเวลา โอ้ โอ้ผมกดอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นรูปสุดหล่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็วิ่งไปเป็นเบคอนหน้ายิ้ม ว้าว ผมบอกเลย Stand นี่โคตรดี โคตรเท่ บอกเลย และนี่ก็คือการปิด อี พี ด้วยการได้ Stand ดีๆ มาใช้ ซึ่งถ้าคลิปนี้ถึง สักเจ็ดไลค์ ผมขอสักเจ็ดไลค์ อี พี หน้าจะมาแน่ ผมรับรองได้เลย และ อี พี หน้า ผมบอกเลยถ้าครบเจ็ดไลค์ อี พี หน้า ผมจะต้องหา Star ดีๆ มาใช้ได้ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ